สวัสดีครับพบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด
สวัสดีค่ะ Family
วันนี้เราจะทำอะไร
วันนี้เราจะทำสนู
เราจะมาสาธิตการทำสนูใบพลาสติกนะครับพี่น้องนะครับนี่ก็คือคันสนูโดยวันนี้ คันที่จะทำความยาว150เซนติเมตรนะครับพี่น้อง นี่ก็คือคัน ที่เราเหลาไว้แล้ว นะครับ ยังไม่มีใบ นะครับ การบากสอนวิธีการบากนะครับ พอดีวันนั้นเราไลฟ์สดการทำ คลิปมันไม่ชัดนะครับมันไม่ชัดเจนมี นะครับพี่น้องชาวว่าวขอร้องมาว่ามันไม่ชัดเราก็เลยจะทำคลิปให้ดูสดๆนะครับ การบากนะครับ การบากคันสนูบากแบบนี้ครับนี่เห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ บากด้านเดียวกันทั้งสองข้างนะครับ ฝั่งนี้นะครับบากฝั่งนี้นี่นะครับนี่ ข้างหลังก็ต้องบากฝั่งนี้เหมือนกันนะครับฝั่งเดียวกันนะครับอย่าบากคนละฝั่งนะครับบากฝั่งเดียวกันนะ เท้าสนูมันจะได้ตรงกันมันจะได้ดังดีเสียงจะได้ดังดีและจะได้ไม่ขาดง่ายถ้ามันไม่ตรงกันมัน เชือกมันจะไปสีนะครับกับไม้ไปขัดกับไม้ทำให้เชือกขาดง่ายนะครับ นะ อันนี้มัดไว้กันแตกกันตรงนี้มันกระแทกพื้นแล้วมันแตกก็เลยเอาเชือกมัดแล้วก็หยอดกาวร้อนไว้ทั้งสองฝั่ง นะครับ โอเค เราไปทำกันเลยครับเราจะทำยังไงมีอุปกรณ์อะไรไปดูกันเลยครับ โอเคครับเราจะมาดูอุปกรณ์ที่เราจะทำกันมันมีอะไรบ้างน้องผักกาด
อย่างแรกนะคะก็จะเป็นกรรไกรค่ะ แล้วก็คัตเตอร์นะคะ อย่างที่สองนะคะก็จะเป็นด้ายค่ะ อย่างที่ไม่ใช่สิ อันนี้อย่างที่สามอย่างที่สี่ก็จะเป็นตลับเมตรค่ะ อย่างที่ห้าก็จะเป็นไฟแช็กค่ะ อย่างที่หกก็จะเป็นกาวร้อนค่ะ อย่างที่เจ็ดก็จะเป็นเชือก
เชือกไนลอนนะครับเชือกไนลอนนะครับ
ใช่ แล้วก็อย่างที่แปดก็จะกลายเป็นเส้นพลาสติก
และอันที่ ขาดไม่ได้เลยก็คือเส้นพลาสติกนะครับนี่ที่เราจะใช้ทำนี่ก็คืออุปกรณ์ในการทำนะครับ มาขั้นแรก เราจะวัด นะครับเอาความยาว
เรื่องเนาะ แต่อันนี้มาถ่ายมุมใหม่แล้วนะคะ
เราจะเอาที่85เซนนะครับ ใบไอ้คัน150เราจะเอาใบความยาว85เซน 85ตรงนี้ครับ นี่นะครับ
ตัดเลย
ตัดเลยครับ
จากนั้นเราก็ตัดเลยนะคะ ใครดูไม่ทันก็ย้อนได้นะคะ
ถ้าดูไม่ทันก็ย้อน ต่อไปครับได้ใบมาแล้ว85เซนนะครับนี่ความยาว85นะนี่ 85เราจะทำ
ต่อไปเราจะทำอะไรกันคะ
บ่วงสนูนะครับ บ่วงสนู
กี่เซนเอ่ยใช้เชือก
โดยใช้เชือกไนล่อนเบอร์9หรือว่าลัง9นั่นเองครับลัง9นะครับนี่
แล้วใช้ประมาณไหนกี่เซน
ใช้อย่างนี้ครับ แล้วก็มัดให้มันเป็นบ่วงเฉยๆครับนี่มัดอย่างนี้ครับ
เชือกไนล่อนเนี่ยไม่ต้องกะประมาณหรอ
ไม่ต้องประมาณครับมัดอย่างนี้เลยนี่ได้แล้วอย่างนี้ครับนี่เห็นไหมครับทำ2อันนะครับ
ทำสองอันเลยนะคะ
ให้มันได้ประมาณเท่าๆกันนะครับ เห็นไหมครับผมกะแม่นไหมนี่ประมาณเท่าๆกันนะครับนี่ เสร็จแล้ว
เราจะทำอะไรต่อ
เราก็จะ พับอย่างนี้ครับพับเป็นหัวครับ นี่ เห็นไหมครับ พับ เห็นไหม นะครับพับ
เห็นอยู่ค่ะ แต่ว่ามันจะกลืนกันนิดนึง
แล้วก็ เอาบ่วงใส่ลงไปอย่างนี้ครับ นี่นะครับ เอาบ่วงใส่ลงไปนะครับ
ยกขึ้นหน่อยนิดนึง ยกขึ้นดูหน่อย ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
แล้วก็เอาด้ายมัดครับ
ได้มา
ผมขออนุญาตตัดอันนี้ออกก่อน มันยาว
และอีกด้านหนึ่งเราจะทำเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แต่เราทำด้านแรกก่อนก็คือด้านนี้นะครับ ทำอย่างนี้ครับ มัด ให้มันเป็นหัวนะครับ ขออนุญาต ใช้ความเร็วรีภาพให้มันเร็วนะครับ ได้แล้วก็ มัดครับ นะเราจะมัด ให้มันแน่น โอเคได้แล้วครับแล้วก็จะตัด ปลายเชือกออกอุ้ย นะครับ เสร็จแล้วก็เอากาวร้อนหยอดครับให้มันแน่น ให้มันไม่หลุดลุ่ยนะครับ หยอดลงไปนะครับ
อุ้ยควนออกเลยอะ ควนออกเลย น่าจะร้อนมากแน่ๆควนออกเลย
นะครับเสร็จแล้วก็ ทำอีกด้านครับ โดยพับมาด้านเดียวกันเนาะ เราพับขึ้นมาด้านบนอันนี้ก็ต้องพับมาด้านบนเหมือนกันนะครับ รอให้กาวมันแห้งสักหน่อยเนาะ อ่ะ พับเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้มันยังไม่สวยเราก็ต้องเอาไฟแช็กลนนะครับ ลนเก็บ นะครับเก็บปลายเชือกนะครับนี่ โอเคมันเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อพอได้แบบนี้แล้ว
ครับทั้งสองข้างครับ เอาเชือกไนล่อนออกมา แล้วก็เอาตามความยาวที่เราพอใจเราจะเอายาวขนาดไหนผมจะเอายาวประมาณนี้เนาะ นี่ ก็ ตัดนะครับ เบอร์9นะครับได้ลัง9นะครับไนล่อนลัง9นี่นะครับนี่ แล้วก็คลายเกลียวออก1เส้นเราจะคลายเกลียวออกให้มันเป็น3เส้นเล็กๆนะครับอ่ะ คลายเกลียวหมุนหมุนหมุนออกครับ คลายออกมาได้แล้วนะครับ นี่ได้3เส้นนะครับนี่1 2 3จากเส้นเดียวก็คลายเกลียวออกนะครับก็จะได้3เส้นยาวนะครับ เดี๋ยวเราจะ3เส้นยาวนี้เราจะ มัด เราจะใส่ตรงนี้นะครับ นะครับ ลอดช่องมาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับได้แล้วนะครับ แล้วก็มัดหัวมันไว้ เดี๋ยวมัน เชือกมันพันกันนะครับ เสือกมันสิของกันนะครับนี่ครับได้แล้วเนี่ยได้หนึ่งข้างนะครับ ที่เหลือก็ทำอีกหนึ่งข้างนะครับเสร็จแล้วครับสองข้างเรียบร้อย นี่นะครับ นี่สองข้างแล้ว ก็มัดไปเลยครับ มัดกับคันสนูนะครับ วัดความยาวครับ วัดความยาวของคันนะครับว่า ให้มันยาวเท่ากันครับ จากนี้มานี้ก็เท่ากับจากนี้มานี้นะครับ ฟังดูนะครับฟังได้ไหมนะครับ โอเค ก็เสียงดังนะครับใช้ได้แล้วนะครับ มาน้องผักกาด ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด
Subscribe กดกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กให้ด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเลยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายธกสครับบ๊ายบายธกสซาลาเฮโย